รู้จัก ชิ้นส่วนของสะพานกันนะครับ ที่เห็นอันนี้นะครับ ตัวนี้นี่คือเป็นเสาเข็มนะครับ ในการก่อสร้างเนี่ยเราจะต้องตอกเข็มลงไปปลายเข็มเนี่ยจะต้องอยู่ในชั้นดินที่รับแรงได้ ก็ทำการก่อสร้าง คานคอนกรีตวางอยู่บนเสาเข็ม คานสำเร็จรูปนะครับ หรือคานคอนกรีตอัดแรงเนี่ยเราจะมีการ ใช้ยางนะครับปูก่อน เพื่อเวลารถวิ่งเนี่ยจะไม่เกิดแรงสั่นสะเทือน เป็นพื้นสำเร็จรูปที่เราเรียกว่าคอนกรีตอัดแรง จะถูกทำสำเร็จมาจากโรงงานและขนส่งมาที่หน้างานจากนั้นนะครับ ก็ยกแผ่นพื้นวางอยู่บนคานทั้งสองข้างครับ จากนั้นก็ทำการก่อสร้างเหล็กตะแกรงไวเมนนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กกันร้าว จากนั้นเทคอนกรีตแต่งผิวหน้าให้เรียบทำการ ขูดผิวถนนนะครับ เพื่อ ให้ขรุขระไม่ให้ถนนลื่น ทำรั้วสะพานนะครับ จากนั้นก็เปิดการจราจรได้ ใครว่ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์